เชื่อไหมโยมว่าไม่มีเราเนี่ยเขาก็อยู่ได้ แล้วเชื่อไหมโยม ว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เหมือนกัน ต้องอยู่ให้ได้โยมเพราะตอนมาเราก็ต่างคนต่างมา เดี๋ยวตอนไปเราก็ต่างคนต่างไป จริงๆนะโยมไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ไม่มีเราเขาก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือครั้งหนึ่งเคยมีกันและกัน นะเราเคยมีเขาเขาเคยมีเราเคยอุปถัมภ์กันเคยช่วยเหลือกันเคยเลี้ยงดูกันความกตัญญูเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องพิจารณาและน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติครั้งหนึ่งเคยมีกันและกันแต่ตอนนี้ไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้ไม่มีเราเขาก็ต้องอยู่ให้ได้เช่นกันอยู่ให้ได้ เพราะเดี๋ยววันหนึ่งไม่ว่าจะรวยจะจนจะหญิงจะชายจะเด็กจะผู้ใหญ่จะสวยจะไม่สวยจะฉลาดไม่ฉลาดก็ไปช่องนี้หมดเลย ไปช่องนี้หมดทุกคน ไม่มีเขาไม่มีเราสุดท้ายก็ต้องอยู่ให้ได้แต่ครั้งหนึ่งเคยมีกันและกันก็นึกถึงสิ่งที่ดีๆต่อกันและกันอย่าไปนึกถึงสิ่งที่เลวร้ายต่อกันและกันอะไรที่ร้ายๆและนึกและใจมันเศร้าหมองไม่ดีเพราะวันหนึ่งเมื่อเข้าช่องนี้ไปถ้าจิตเศร้าหมองนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่าก็ไปสู่ทุกขติไปที่ที่ไม่สบายแน่ๆฉะนั้นทำจิตของเราให้สะอาดเข้าไว้ทำจิตให้ดีไม่มีเราไม่มีเขาก็ต้องอยู่ให้ได้แต่ครั้งหนึ่งเคยมีกันและกันก็นึกถึงแต่สิ่งที่ดีของกันและกันไว้ ยิ้มให้กับชีวิตที่มีอยู่ อย่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วจริงๆนะโยม เราต่างคนต่างมาเดี๋ยวต่างคนก็ต้องต่างไป ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ